คนเราทุกคน ถ้าที่บ้านอยู่ดีมีสุขคงไม่ไปอยู่ประเทศอื่นหรอก
ไม่อยากกลับบ้านเหรอ
มันไม่มีที่ไหนเหมือนบ้านอีกแล้วล่ะ ถ้ากลับไปฉันจะตอบชาวบ้านว่ายังไง ฉันโม้เรื่องที่นี่เอาไว้ตั้งเยอะ พวกเขาคิดว่าฉันประสบความสำเร็จที่นี่คิดว่าฉันรวย แต่ความจริง ฉันต้องแบกรับทุกอย่างเอาไว้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าฉันทุกข์แค่ไหน ไม่ว่าใคร ที่ต้องอยู่ห่างบ้าน ก็ ล้วนแต่มีปัญหาของตัวเองทั้งนั้น